รังสวาหนังจตุสัจจาสัพพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพธาหัตเวสตินายกาสาเพปเตติตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราเสเสปเตติโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสาเรปุตโธจะทากิเนกอนทานโยเปติภาคาสมิงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทรามุโลกาสปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสารเตเพนทิภาคาสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปงคะโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปนโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทเสวะเลเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติรกามมาเสสาเสติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตเสติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศีลเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังทัชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปเรตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินา นานาวรสังยุตตาสตาปาการลังกตาวาตเปตาติสัญชาตาภาหิราชตปาทวาอาเสสา